อืมช่วยเลือกชุดหน่อยดิ ตัวนี้เป็นไง ตัวนี้
นี่หรอโป๊ไปอ่ะไม่เอาได้ไหมอ่ะ
งั้นอันนี้ สีชมพูพิงชอบสีชมพูนี่
ไม่ชอบแล้ว
นี่วินต้องชอบสีชมพ
คนโตๆก็ใส่กันูนะนี่
อะไร
อะไรอ่ะ
<laughs> แล้วดูตัวเองใส่ เฮ้ยนี่น่ารัก
อุ้ยนี่น่ารัก
อืมข้างหลัง เดี๋ยวทาให้
เดี๋ยวให้
อย่าให้
แล้วไม่ทาหน้าให้เสร็จเหรอ
น่ารักเก็บไว้
อ่าอุ้ย
เฮ้ยน่ารัก
อุ้ย ลืมไปแล้วนะเนี่ย
ไปสระนู้นกันไหม
อันนี้เช้ามาก
จะได้ฝึกว่ายน้ำด้วยไง เผื่อเราต้องโดดสระหาทางสลับร่างกันอีกอะ
อีกแล้วเหรอ สลับร่างโดดน้ำ
เลเชื่อใจพินไหม
ตลกอ่ะ
น่ารักอ่ะ
อ่านี่ตลกจริง
โอ้ยอันนี้ตลกมาก
อย่าปล่อยเลยนะ เลยกลัว
อ่า
อยู่กับพินน่ะ
เล็กกลัว
ไม่มีอะไรที่เลยต้องกลัวหรอก
น่ารักอ่ะน่ารักอ่ะน่ารักอ่ะ
เฮ้ยน่ารัก อยากว่ายน้
น่ารักอ่ะ อันนี้ตลกว่ะ
ำอันนี้ตลกจริง
อ้า
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
อุ้ยสีสวยมาก
จริง
อุ้ยน่ารักมากเหมือน เอ็ม วี เลยอ่ะเอาไปตัด เอ็ม วีได้เลย
จริง เธอเขาว่าเธอ
อยากเห็น edit อยากเห็น edit อันอันนี้ อ้าว แฟรงค์
มันเหมือนสิ่งนั้นมาก
ฮะ
เฮ้ยผมเหมือนกันเลย
ไม่เหมือนสิ่ง
แค่เข้าใจนี่
สีเหมือน
นั้นนะ
บ้างปะ
นี่คือตัวแทนตัวแทนแฟนคลับ
เอื้อไง ทั้งเข้าใจ ทั้งรู้ใจแฟรงค์ด้วย
น้ำ
อืม รู้ใจจริงด้วย
สวยเนาะ
นานๆทีได้เห็นเจ้ยิ้มกว้างแบบนี้แฮะ
สงสัยมีคนทำให้ยิ้มได้มั้ง
แต่เจ๊เธอก็ยิ้มตลอดเลยนะ
จริง อันนี้เฮ้ยตัวเล็กตัวโต
อุ้ยน่ารัก น่ารักมาก
ตัวเล็กตัวโตน่ารักมากเรา
น่ารักมาก
เราเอาตัวเล็กตัวโตมาจากในนิยาย
ที่นี่ นิยายแต่ว่าสลับกันนิดนึงเพราะในนิยายตัวโตคือเรตัวโตต้องเป็นเร
ใช่ อ้าวผมก็ตัวโต
แต่ว่าเรในเวอร์ชันนี้ก็ค่อนข้างจะตะมุตะมิเป็นไซส์มินินิดหน่อย
ตอนตอนที่ว่ายน้ำอะเราว่ายน้ำกันประมาณแปดโมงเจ็ดโมงแปดโมงซึ่งหนาวมาก
ตอนว่า ใช่ หนาวมากเพราะว่าฝนเพิ่งตก
แล้วอย่างนี้เลยอะ
ใช่เราแบบจริงๆแล้วอ่ะให้แพมอุ้มห่วงอ่ะจะทันจะจะง่ายกว่าแล้วทีนี้ห่วงแบบแพม
ใช่ มันก็เลยจะดูทุลักทุเลนิดนึง
สูงสูงสูงกว่าห่วงอ่ะแต่ต้องแบบขี่หลังอ่ะ
ใช่แล้วผมก็ หัวขาไม่ถึงอะ
แล้วมันมีตอนที่ตอนที่นอนอย่างงี้แล้วก็ว่ายว่ายคือแบบความเป็นจริงคือผมแบบ
เออไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วฝาก
<gasps> จะจมแล้วจะจมแล้ว
Queendom ซ่อนใจไว้ที่เธอด้วยนะคะ อี พี แปด แล้ว
ใช
ดูได้ที่แอปพลิเคชัน
่
WeTV นะคะทุกวันพฤหัสสองทุ่มตรงค่ะ
สองทุ่มตรง
Only me and only you ฉันจะอยู่กับเธอและวันหนึ่ง